สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องคืนนี้ Channel จะนำเสนอลัคนาราศีตุลหรือราศีตุลประจำเดือนมีนาคม พ.ศ. 2565 นะคะ เดือนมีนาริเริ่มงานใหม่ๆ เงินก็เริ่มขยับ คนโสดเจอรักใหม่นะคะ แต่ก็ดูให้ดีๆนะคะ อาจจะมีเบื้องลึกเบื้องหลังซ่อนเร้นอะไรปิดบังอยู่ก็ได้นะคะ คนมีคู่ก็ระวังการขัดแย้งขัดใจกันทะเลาะวิวาทกันบ้างนะคะใจเย็นๆกัน เดี๋ยวทุกอย่างจะลงตัวและผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ สำหรับช่องของแม่หมอกรีนี่ชาแนลนั้นอาศัยลัคนาราศีเป็นหลักนะคะ ลัคนาราศีก็ได้มาจากการคำนวณหาจากวันเดือนปีเกิด เวลาเกิดสถานที่เกิดเอามาคำนวณผูกดวงออกมาเป็นลัคนาราศีตุลนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ทราบราศีตัวเองนะคะ ลัคนาราศีตัวเองว่าเป็นราศีไหนนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาข้างใต้คลิปนี้ได้นะคะ แม่หมอจะทำให้จะดูให้นะคะ หรือจะดูจากคลิปนี้ไปก่อนก็ได้ราศีตุลก็คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคม ถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน สามารถดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ เรามาเริ่มกันด้วยเรื่องงานเลยนะคะ เริ่มต้นปีมาต้องบอกเลยว่าชาวลัคนาราศีตุลยังมีทิศทางการงานที่ดีเลยทีเดียว เพราะดาวพฤหัสบดียังเอื้อให้เกิดเรื่องดีๆขึ้นเกี่ยวกับเรื่องงาน แต่พอดาวพฤหัสบดีย้ายเปลี่ยนราศีไปเรือนอริในวันที่ 8 เมษายน พ.ศ. 2565 จะทำให้การงานของชาวลัคนาราศีตุลเกิดอุปสรรคมาบ้าง หรือใครทำธุรกิจก็จะเจอคู่ศัตรูตัวฉกาจเข้ามาแย่งชิงความสำเร็จได้ สำหรับเดือนมีนาคมนั้นต้องบอกเลยว่าชาวลัคนาราศีตุลยังคงมีโอกาสที่จะริเริ่มงานใหม่ๆได้ เนื่องจากดาวพุธคือเจ้าเรือนภพสุภะและวินาศนะของลัคนาราศีตุล ย้ายเข้าสู่ภพเรือนปุตตะในวันที่ 2 มีนาคม 2565 ถึงวันที่ 17 มีนาคม แต่อย่างไรเสียก็ระมัดระวังอย่าออกหน้าออกตามากนักนะคะทำงานแบบอยู่เบื้องหลัง หรือทำงานเกี่ยวกับงานออนไลน์ก็ได้ งานที่ทำเกี่ยวกับร่วมหุ้นร่วมทุนกับชาวต่างชาติต่างแดนอะไรพวกนี้จะส่งผลดีมากกว่านะคะ แต่พอวันที่ 18 มีนาคมเป็นต้นไป ดาวพุธก็จะย้ายไปสู่ภพอริถึงวันที่ 3 เมษายน พ.ศ. 2565 อาจจะทำให้ช่วงนี้มีปัญหาขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานได้ หรือมีปัญหาอุปสรรคในเรื่องของการงาน และดาวอาทิตย์หมายเลข 1 ซึ่งเป็นภพลาภะของชาวลัคนาราศีตุล ได้ย้ายเข้าสู่ราศีมีนภพอริในวันที่ 15 มีนาคม ถึงวันที่ 13 เมษายน พ.ศ.
2565 ทำให้ช่วงนี้อาจจะติดขัดเรื่องเงินเรื่องรายได้มีปัญหามีอุปสรรค มีการชะลอ เงินที่คิดว่าจะได้ก็อาจจะไม่ได้ แต่อย่างไรเสียเมื่อดาวราหูย้ายออกจากเรือนมรณะของชาวลัคนาราศีตุลในวันที่ 30 มีนาคม พ.ศ. 2565 เข้าสู่ราศีเมษหรือภพปัตตนิของชาวลัคนาราศีตุลและดาวราหูก็คือภพปุตตะของชาวลัคนาราศีตุลจะเป็นตัวช่วยให้ชาวลัคนาราศีตุลสามารถเอาตัวรอดได้ เนื่องจากราหูที่ย้ายมายังราศีเมษหรือภพปัตตนิของลัคนาราศีตุลเล็งมายังลัคนาหรือภพตนุตัวตนของชาวลัคนาราศีตุลนั้น จะส่งเสริมให้ชาวลัคนาราศีตุลสามารถพลิกแพลงและแก้ไข แก้ปัญหาอุปสรรคต่างๆให้ผ่านพ้นไปได้ เพราะราหูคือดาวแห่งความฉลาดเอาตัวรอดเก่งและพลิกแพลงเก่ง และนอกจากนั้นการที่ ราหูเล็งลัคนาซึ่งราหูคือภพปุตตะของลัคนาราศีตุลปุตตะก็คือการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆยังส่งผลให้ชาวราศีตุลที่คิดจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็ตามในปีครึ่ง ที่ผ่านมาเริ่มต้นอะไรแล้วก็มักจะล้มเหลวหรือเริ่มต้นแล้วไม่ได้ดั่งใจ แต่นับจากนี้ไป 30 มีนา 2565 เป็นต้นไปอีก1 ปีครึ่งใครที่คิดจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆจะสำเร็จได้ตามเป้าหมายตามใจปรารถนาได้แล้วเพราะดาวแห่งการเริ่มต้น ได้หลุดออกจากภพมรณะแล้วอะไรที่ทำแล้วยากมากก็จะสำเร็จ ใครที่คาดหวังงานใหม่ๆก็จะสำเร็จสมหวัง ใครที่หวังจะย้ายที่ทำงานอะไรใหม่นะคะก็จะสำเร็จสมหวังดังใจปรารถนาเช่นกัน แต่การทำนายนี้คือการทำนายแบบภาพรวมนะคะเป็นของชาวลัคนาราศีตุลทั่วทั้งโลกเลยซึ่งไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งอาจจะไม่ตรงหรือถูกต้องหรือเกิดกับทุกคน ต้องดูดาวพื้นฐานเดิมที่เกิดของแต่ละคนประกอบด้วยนะคะ มาต่อกันในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีตุลในเดือนนี้เลยเดือนมีนาคมช่วงครึ่งเดือนแรกนั้นนะคะมีรายได้เข้ามาจากการริเริ่มงานใหม่ๆแต่ก็ได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเนื่องจากดาวพุธดาวสี่เจ้าเรือนสุภะหรือวินาศนะของชาวลัคนาราศีตุลย้ายเข้าสู่ปุตตะในวันที่2ถึง17มีนาคมได้มาแล้วอาจจะต้องจ่ายออกไปทันทีหรือได้มาแบบโดยหั่นบั่นทอนไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยได้มาแบบครึ่ง และช่วงครึ่งเดือนหลังก็ให้ระวังการเงินจะติดติดขัดขัดมีปัญหาอุปสรรค เงินล่าช้าหรือไม่ได้ดั่งใจ แต่ ชาวลัคนาราศีตุลก็สามารถที่จะ หาหนทางแก้ไขและผ่านไปได้ในที่สุด เพราะอย่างไรเสียดาวราหูก็ยังให้คุณในเรื่องของความฉลาดและพลิกแพลงเก่ง สามารถเอาตัวรอดได้นะคะ ส่วนความรักของชาวลัคนาราศีตุลสำหรับเดือนมีนาคมนี้ ดวงความรักของชาวลัคนาราศีตุลคือเลข3ปัตตนิอยู่คู่กับเลข6ดาวศุกร์ คือภพตนุหรือลัคนาของลัคนาราศีตุล ซึ่งตอนนี้อาศัยอยู่ในราศีมังกร ซึ่งเป็นเรือนพันธุของชาวลัคนาราศีตุล คนมีคู่ ก็จะช่วยกันสร้างฐานะครอบครัว แต่สำหรับเดือนนี้ทั้งเดือน มีดาว3ดาว6และดาว7อยู่ร่วมเรือนกันในเรือนพันธุทำให้อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันได้ขัดใจกันบ้าง ถ้ารู้อย่างนี้แล้วก็ควรจะอยู่กันแบบห่างๆกันไว้นะคะและใจเย็นๆกันไว้อย่าพยายามใช้อารมณ์ในการพูดคุย สำหรับคนโสดอาจจะได้พบรักจากแดนไกลหรือจากทางโลกออนไลน์โลกโซเชียล แต่ก็ดูให้ดีๆนะคะว่าคนที่เข้ามา มีอะไรปิดบังซ่อนเร้นหรือเปล่า และช่วงครึ่งเดือนหลังก็อาจจะมีการเข้าใจผิดไม่เข้าใจกันอาจจะมีเรื่องขัดใจกันทะเลาะเบาะแว้งกัน ก็ให้ระมัดระวังกันด้วยนะคะ ส่วนเรื่องของโชคลาภนั้นนะคะครึ่งเดือนแรกก็อาจจะเสี่ยงได้เล็กน้อยแต่ก็อย่าหวังมากมายเนื่องจากดาวพุธดาวสี่ดาวเรือนสุภะและวินาศนะก็เข้าเรือนปุตตะในวันที่2ถึงวันที่17มีนาคม แต่หลังจากนั้นแล้วก็ไม่น่าจะเสี่ยงนะคะน่าจะมีปัญหาเรื่องเงินเงินทองทองโชคลาภไม่น่าจะได้ ส่วนสุขภาพก็ ให้ระวังอาจจะเจ็บป่วยเนื่องจากราหูยังไม่ได้ย้ายออกจากเรือนมรณะแต่หลังจากวันที่30มีนาคม 2565 สุขภาพอาจจะเริ่มดีขึ้นและอาจจะเจอหนทางในการรักษาที่ได้ผลดียิ่งขึ้น เราค่อยมาต่อกันในเดือนเมษายนอีกนะคะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แม่หมอถ้าใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็สแกน QR code มานะคะเพียง99 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ